ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แฉญี่ปุ่นให้เงินเขมรปีละมหาศาลช็อกมีค่าเก็บกู้ระเบิดด้วย พบให้เปล่าแถมเรือตรวจการสี่ลำนักเรียนทุนยุ่นสุดท้ายขอยืนข้างไทยจากที่มีการรายงานญี่ปุ่นค่ะต้องการให้ไทยเปิดด่านท่ามกลางการตั้งข้อสงสัยถึงการให้ท้ายกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการลอบวางทุ่นระเบิดซึ่งทำให้ประชาชนคนไทยสงสัยว่าญี่ปุ่นกำลังเอ็นเอียงเข้าข้างกัมพูชาหรือไม่พร้อมๆกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะซึ่งพบข้อมูลที่น่าสนใจค่ะซึ่งมีการให้ความช่วยเหลือด้านเงินในช่วงระยะเวลา สิบสี่ ปีอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำนักข่าวซินหัวมีการรายงานว่ารัฐบาลญี่ปุ่นได้มีการลงนามเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมมอบเงินช่วยเหลือจำนวน เก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับกัมพูชาสำหรับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมแม้ว่าในตอนนั้นญี่ปุ่นค่ะต้องรับมือกับผลกระทบอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิก็ตามการลงนามข้อตกลงเงินช่วยเหลือมีขึ้นระหว่างนายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาและนายมาซาฟุมิคุโรกิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาโดยมีนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในขณะนั้นร่วมเป็นประธานสำหรับเงินช่วยเหลือจำนวนดังกล่าวจะมีการนำไปใช้ในสามโครงการและหนึ่งในนั้นก็คือเงินปรับปรุงเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บกู้ระเบิด สิบห้าจุดแปดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐและในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานญี่ปุ่นมีการลงนามในสัญญาให้เงินช่วยเหลือและเงินกู้ยืมแก่กัมพูชาซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองจุดแปด พันล้านบาทแม้จะมีความกังวลจากประชาคมนานาชาติเกี่ยวกับการปราบปรามผู้วิจารณ์รัฐบาลของนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในขณะนั้นนายทาโร่โคโนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นและนายปรักสุคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชามีการลงนามให้เงินช่วยเหลือมูลค่า สี่จุดหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทและเงินกู้ยืมมูลค่า แปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองจุดเจ็ด พันล้านบาทสำหรับโครงการด้านเศรษฐกิจและการส่งกำลังไฟฟ้าในกรุงพนมเปญนายฮุนเซนได้มีการยกย่องญี่ปุ่นที่ให้ความช่วยเหลือด้านการเงินและก็มีการต่อว่าผู้วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยระบุว่าในขณะที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นสหายให้ความช่วยเหลือแก่กัมพูชาคนไม่ดีบางคนกลับใส่สีตีข่าวให้เลวได้อย่างที่สุดต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าว เอ เค พี ของทางการกัมพูชาได้มีการรายงานข่าวของกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่านายปรักสุคน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาและนายยูโนะอาซึชิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชามีการลงนามขยายวงเงินกู้และเงินช่วยเหลือให้กับกัมพูชามากกว่า เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเยนหรือประมาณ ห้าสิบห้าจุดสองเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในกัมพูชาและเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์สำนักข่าวกรองแห่งชาติของไทยก็มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์ฉบับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมมีการรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรักสุคน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาและนายอูเอโนะอาซึชิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชามีการลงนามในหนังสือแลกเปลี่ยนและความตกลงเกี่ยวข้องว่าด้วยความช่วยเหลือทางการเงินแบบให้เปล่ามูลค่า หนึ่งพัน ล้านเยนหรือว่าประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมจัดหาเรือตรวจการทางทะเลสีลำเรือขนาดใหญ่สองลำและเรือขนาดกลางสองลำให้แก่กรมตำรวจน้ำกัมพูชาเพื่อใช้ในภารกิจปราบปรามการประมงผิดกฎหมายทำให้กัมพูชาเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นภายใต้ยุทธศาสตร์อินโดและแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างและปีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชามีการเผยแพร่ข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า นายปรักสุคนกับนายอูเอโนะอาซึชิลงนามหนังสือแลกเปลี่ยนว่าโดยรัฐบาลญี่ปุ่นจะให้เงินช่วยเหลือจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านเยน หรือว่าประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อใช้ปรับปรุงการประมวลผลของกกต.กัมพูชา และก็ล่าสุดวันนี้ค่ะ วันที่ สิบสาม กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมข่าว The Critics ค่ะ ตรวจพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกว่า ดอกเตอร์สามารถราชพลสิทธิ์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้มีการโพสต์ Facebook ระบุถึงท่าทีของญี่ปุ่นต่อกัมพูชา ซึ่งก็มีเนื้อหาสำคัญบางช่วงระบุว่า วอนญี่ปุ่นอย่าต่อลมหายใจให้อันธพาลชายแดน ญี่ปุ่นในฐานะผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ให้ความช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอด กำลังพยายามกดดันไทยให้เปิดด่านโดยเร็ว เพื่อปกป้อง supply chain ระบบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าและบริการ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และผลประโยชน์ของบริษัทญี่ปุ่น แต่หากญี่ปุ่นเลือกที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับกัมพูชา ก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมอันธพาลให้ยิ่งได้ใจ ถึงเวลานี้ญี่ปุ่นต้องเลือกว่าจะยืนอยู่ตรงไหนจะกดดันให้กัมพูชาเลิกพฤติกรรมอันธพาลหรือจะเลือกเป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจทำให้อันธพาลได้ใจไทยไม่ได้ปิดด่านเพื่อเอาเปรียบแต่เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงการปิดด่านคืออาวุธการเจรจาของไทยหากรีบเปิดด่านโดยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาชายแดนได้จะทำให้เสียอำนาจการต่อรองไทยไม่ได้ต้องการที่จะปิดกั้นการค้าแต่จะเปิดด่านได้นั้นอย่างน้อยจะต้องมีการกำหนดเขตแดนให้เป็นที่ยุติธรรมและใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนผมไม่เคยลืมบุญคุณของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ให้ทุนผมไปเรียนระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมากว่าสี่ทศวรรษแล้วก็ตามนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติผมขอเลือกยืนข้างประเทศไทยของเรา
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม